สวัสดีครับผมอาร์มสาธิตวิทยุวันนี้มาแนะนำสินค้าเป็นตู้กีตาร์มินิ สองรุ่นสองยี่ห้อครับ ระหว่าง PEAVEY ของอเมริกากับ H H ของอังกฤษครับผม เป็น ไซส์มินิครับเหมาะสำหรับการ ซ้อมกีตาร์ในบ้านได้ครับตัวนี้ เดี๋ยวมาลองเป็น PEAVEY ก่อนครับ เดี๋ยวลองให้กันบ้างครับ ตัวนี้ราคาพันกว่าบาททั้งคู่นะครับ ทั้ง H H ทั้ง PEAVEY เสียงคนละสไตล์ครับ เสียง PEAVEY จะร็อกกว่านะครับออกสไตล์ร็อกหน่อย นี่ครับสองรุ่นสองยี่ห้อครับ ระหว่าง PEAVEY กับ H H ครับผม นี่แต่แต่ชอบเลยครับว่าชอบสไตล์ไหนสไตล์ PEAVEY หรือสไตล์ H ครับ เข้ามาชมสินค้าได้นะครับทางร้านสาธิตวิทยุ หรือรับชมย้อนหลังทางช่องทาง YouTube นะครับ SATHIT SURAT Channel ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับกด subscribe ด้วยครับผม วันนี้ลาเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ